สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนค่ะ Reeya Hindøy กลับมาแล้วค่ะ Hi หายไปหลายวันค่ะ ไม่ใช่หลายวัน <laughs> เป็นเดือนเลยล่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าตัวเราเองค่อนข้างจะมีภารกิจมากมายนะคะต้องไปเรียนภาษานะคะ ต้องไปทำงานนะคะ ก็ถ้าวันนั้นทั้งเรียนทั้งทำงานด้วยนะคะ เวลาที่เรากลับถึงบ้านก็จะประมาณ5ทุ่มอะค่ะ4ทุ่มหรือ5ทุ่มที่นี่นะคะ ก็ประมาณตีสี่ตีห้าที่เมืองไทยเรานะคะ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยค่ะเพื่อนๆ ก็ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เราอยากทำคลิปมากเลยแต่ว่ามันไม่มีเวลาแล้วก็เราไม่ได้เก่งเรื่องตัดต่อหรือว่าทำไอทีอะไรพวกนี้นะ เราก็จะใช้เวลาในการทำคลิปพอสมควรนะคะ เนื่องจากเราไม่ค่อยเก่งอะเนาะแก่แล้วเพื่อนๆพยายามแต่ว่ามันก็จะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ มีอยู่หนึ่งคลิปนะคะที่เราอยากทำแล้วก็ติดค้างเพื่อนๆเอาไว้นะคะ ที่เราเคยเกริ่นเอาไว้ก่อนหน้าคลิปก่อนหน้านั้นแล้วว่า เราจะมาเล่าเรื่องการเรียนสังคมให้เพื่อนๆฟังนะคะเล่าให้เพื่อนๆที่ไม่ใช่สะใภ้นอร์เวย์นะคะ เพื่อนๆคนไทยหรือว่าเพื่อนๆทั่วโลกนะคะที่ดูคลิปเราอยู่เนี่ยนะคะว่า สังคมการเรียนสังคมคืออะไรนะคะ การเรียนสังคมนอร์ชนะคะ ก็จะเป็นภาคบังคับนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราย้ายตามสามีมาอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ด้วยวีซ่า Family นะคะ ด้วยวีซ่าครอบครัวเนี่ยเราจะได้สิทธิ์การเรียนฟรี 600 ชั่วโมงนะคะ 600 ชั่วโมง เมื่อเราเซ็นสัญญาที่จะเรียนแล้วเนี่ยนะคะ 550 ชั่วโมงจะเป็นการเรียนภาษานอร์ชนะคะ อันนี้เพื่อนๆเคยได้ยินมาแล้วเนาะ แล้วก็อีก 50 ชั่วโมงนะคะ จะเป็นการเรียนวิชาสังคมค่ะเพื่อนๆ วิชาสังคมนอร์ชคืออะไร เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังค่ะ ลักษณะการไปเรียนสังคมนะคะ เพื่อนๆก็เรียนในโรงเรียนที่เราเรียนภาษานี่แหละนะคะ ในโรงเรียนที่เราเรียนภาษาก็จะมีคณะนะคะ มีคุณครูที่เขาจัดทีมขึ้นมาเพื่อสอนสังคมนะคะ ผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในการสอนวิชาสังคมเขาก็จะจัดทีมขึ้นมานะคะ เมื่อมีนักศึกษานักเรียนครบแล้วนะคะ เขาก็จะจัดคลาสขึ้นมาค่ะ ในแต่ละคลาสก็จะมีนักเรียนประมาณ 20 คน 25 คนอะไรประมาณนี้ คือเต็มที่ของห้องเรียนที่โรงเรียนของเราแล้วนะคะ เขาก็จะจัดคลาสแล้วก็เขาจะถามความสมัครใจของเรานะคะว่านักเรียนที่เรียนอยู่ตอนนี้มีใครจะเรียนสังคมไหม เขาจะมีหนังสือมานะคะ ถ้าใครต้องการเรียนก็จะเซ็นยื่นคำร้องขอเรียนนะคะ พอเขาก็จะจัดคลาสให้ตามจำนวนนักเรียนว่ามีมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีหลายคนก็อาจจะจัดเป็น2คลาส3คลาสก็แล้วแต่นะคะ แล้วภาษาล่ะ เราใช้ภาษาอะไร ภาษาที่ใช้นะคะ ที่ใช้สอนนะคะ ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็จะเป็นภาษานอร์สนะคะ ภาษานอร์สเอง แล้วก็ภาษาอังกฤษ ถ้ามีนักเรียนในชาตินั้นเยอะๆ เช่น ก่อนหน้าที่เราจะมานะคะ มีนักเรียนไทยเยอะนะคะ มีนักเรียนที่มาจากเมืองไทยเยอะ เขาก็จัดคลาสเป็นภาษาไทยให้นะคะ ผู้บรรยายก็สอนเป็นภาษาไทย แล้วก็นักเรียนก็จะได้เข้าใจนะคะ หรือถ้าเขามีคน ที่เป็นมาจากปากีสถานเยอะๆ เขาก็ใช้ภาษาอาหรับิกนะคะ สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงที่เราเรียนนะคะ นักเรียนไม่เยอะ นักเรียนไทยไม่เยอะ นักเรียนชาติอื่นๆก็คือคละๆกันนะคะ ก็เลยมีแค่2คลาสคือภาษาอังกฤษกับภาษานอร์ชนะคะ ตัวเราเองเลือกเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ จะบอกว่าเป็นไฟบังคับ 100% เลยก็คงไม่เชิงอะนะคะเพื่อนๆ แต่การเรียนสังคมนอร์ชนะคะ ก็คือ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ย้ายมาอยู่นอร์เวย์เนื่องจากเอกสารตัวนี้ค่ะ เอกสารที่เราเรียนสังคม ครบชั่วโมงและสอบผ่านเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเอกสารที่เราใช้ยื่นในการขอวีซ่าถาวรนะคะ Permanent Visa นั่นเองนะคะ ผู้หญิงไทยที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ เหมือนเราอะค่ะ เราย้ายมาด้วยวีซ่า Family นะคะ Family Immigration ก็เราต้องไปต่อวีซ่าทุกปีค่ะเพื่อนๆ ในระยะเวลา 3 ปีครึ่งนี้นะคะ เพื่อเป็นการวัดใจอะเนาะเพื่อนๆ มาอยู่ 3 ปีแรกอะ เราต้องต่อวีซ่าทุกปีนะคะ เขาก็จะตรวจสอบว่าเราโอเคไหม เรามาอยู่แล้วเราเป็นแบบพลเมืองที่ดีไหม ตั้งใจเรียนหนังสือหรือเปล่า ทำงานหรือเปล่า เสียภาษีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีขั้นตอนการตรวจสอบของเขา แล้วก็ตรวจสอบสถานะ ของเรากับสามีด้วยว่ายังคงความเป็นสถานะเป็นสามีภรรยากันไหม มันก็คงจะไป เพื่อที่จะตรวจสอบมันจะมีกลุ่มบางคนนะเนาะกลุ่มบางกลุ่มนะเพื่อนๆที่แบบแต่งงานเป็นธุรกิจการแต่งงานเพื่อที่จะ นำเอาคนเข้ามาในนอร์เวย์แล้วก็ พอได้วีซ่าทำงานหรือทำอะไรแล้วก็ เลิกกันไปนะคะ จ่ายตังกันอะไรแบบนี้เราเคยได้ยินมาแต่เราก็ ไม่ทราบหรอกว่ามันมีจริงไหมเพื่อนๆ คิดว่ามีหรือเปล่าเราคิดว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้อะเนาะเขาก็เลยจะต้องแบบคือกฎหมายแล้วก็รัฐบาลที่นี่ก็เลยต้องแบบ หว่านแหเลยก็คือทำให้ทุกคนใช้กฎเดียวกันก็คือเพื่อเป็นการวัดใจว่าคุณตั้งใจจะอยู่ประเทศเขาจริงไหมก็จะต้องไปต่อวีซ่าทุกๆปีแล้วก็เขาจะตรวจสอบเรานั่นแหละเนาะ ดังนั้นการที่เรียนสังคมนะคะอันเนี้ยก็จะเป็นตัวบ่งชี้อีกอย่างหนึ่งค่ะว่าเราตั้งใจที่จะเป็นพลเมืองของเขาจริงไหมนะคะเราเรียนจบแล้วเราสอบผ่านเนี่ย ก็คือสิ่งหนึ่งที่จะ ทำยืนยันว่าเราต้องการที่จะเป็นพลเมืองนอร์เวย์จริงๆนะคะ ทีนี้พูดถึงพลเมืองเนาะ permanent visa เนาะมีผลสอบสังคมนะคะ แล้วก็มีชั่วโมงการเรียนที่ครบนะคะ 50 ชั่วโมง ผลสอบที่ผ่านนะคะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ อันนี้โอเค ภาษาอะไรก็ได้ที่คุณสอบผ่าน อันนี้ไปยื่นขอ permanent visa ได้ แต่มาอีก part หนึ่งเพื่อนๆสำหรับคนที่อยู่นอร์เวย์ไปสักระยะครบเวลาแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อเราได้วีซ่าถาวรแล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะยื่นขอสัญชาตินอร์เวย์ได้ เพื่อที่จะทำพาสปอร์ตนอร์เวย์ ใครที่มีเจตวัตถุประสงค์ที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ ที่จะขอ norsk pass นะคะ พูดง่ายๆ คุณจะต้องมีการสอบสังคมเป็นภาษา norsk ค่ะ ทีนี้ มันก็เลยเกิดข้อนี้ขึ้นมานะคะว่าต้องมีเป็นภาษา norsk นะคะ ถึงเราจะเรียนเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณต้องการได้พาสปอร์ต norsk นะคะ เราจะต้องมีผลสอบเป็นภาษา norsk <laughs> ต้องสอบเป็นภาษา norsk นะเพื่อนๆอันนี้เป็นไฟบังคับเลย ถ้าใครที่จะขอสัญชาตินอร์เวย์ แต่ก็มีหลายคนที่ก็ไม่ได้ต้องการ พาสปอร์ต norsk นะเพื่อนๆ เพราะว่ามี permanent แล้วก็สามารถอยู่นอร์เวย์ได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่การได้พาสปอร์ต norsk ก็อาจจะช่วยอำนวยความสะดวกแก่เราในอนาคตเผื่อเราจะไปเที่ยวที่ไหนๆในโลกนี้นะคะ คนที่ถือพาสปอร์ต norsk ก็ค่อนข้างจะเข้าประเทศอื่นๆได้ง่ายเนาะ เปรียบเทียบกับประเทศไทยเรานี่แหละ ถ้าเราเป็นคนไทยถือสัญชาติไทยและมีพาสปอร์ตไทยเนี่ย หลายประเทศที่เราไปเราจะต้องขอวีซ่า เช่นอเมริกาเนาะ สมมุติคน norsk จะไปอเมริกาเขาก็ขอวีซ่าเหมือนกัน แต่ว่าเขาของ่ายค่ะเพื่อนๆ แค่เหมือนไปยื่นนะคะ เขาก็คงจะมีสนธิสัญญาทางการทูตต่อกัน การไปอเมริกาของคน norsk ก็เป็นเรื่องไม่ง่ายไม่ยากนะคะ ถ้าเขาถือพาสปอร์ต norsk เนาะ อย่างตัวเราเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือได้พาสปอร์ต norsk แหละ เพราะว่าเราคิดเอาไว้ว่าอนาคตค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราทำงานไปสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่มีภาระอะไรแล้วนะคะ ลูกเต้าก็เรียนจบอะไรเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตของเราโดยการ เที่ยวไปทั่วๆนะคะ เที่ยวไปหลายๆประเทศที่เราฝันว่าอยากไปกับแฟนเราอะนะคะ เราก็เลยมีเป้าหมายที่จะขอพาสปอร์ต norsk ค่ะเพื่อนๆ การเรียนสังคมก็เรียนที่โรงเรียนที่เราเรียนภาษานั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ในโรงเรียนที่เราเรียนภาษาก็เป็นคุณครูที่สอนเรานี่แหละที่เขาจะเปิดคลาสขึ้นมานะคะ การสอนก็จะ ลักษณะการสอนก็จะเป็นการฟังบรรยายทั่วไปนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังแล้ว แล้วเขาจะเริ่มสอนเมื่อไหร่ เมื่อพร้อมค่ะ เมื่อโรงเรียนพร้อมนะคะ เมื่อนักเรียนพอนะคะ เขาก็จะจัดคลาสขึ้นมาแล้วก็สอนไปประมาณ 2 เดือนครึ่งก็จะจบกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มนี้จบแล้วก็ทำการสอบ พอทำการสอบเสร็จเขาก็จะเริ่มกลุ่มใหม่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งปี เพราะว่าตรงที่โรงเรียนที่สอนก็คือเป็นที่ที่ใช้สำหรับสอนภาษาแล้วก็สอน วิชาสังคมอยู่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ จะเรียนเมื่อไหร่อันนี้คือเราก็ขอบอกว่าแล้วแต่ความพร้อมเลยนะคะ แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนนะคะ ว่าคุณพร้อมที่จะเรียนเมื่อไหร่ คุณอาจจะไม่เรียนในช่วงที่เรียนภาษาก็ได้ อาจจะกลับมาเรียนเอาชั่วโมงทีหลังก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ เราเล่ากรณีของเราก็แล้วกันนะคะ กรณีของเราคือเราย้ายมานอร์เวย์ได้4 เดือนเนาะ เดือนที่ 4 เราเข้าเรียนภาษา พอเราเรียนภาษาได้ 2 เดือนนะคะ ก็คุณครูก็มาแจ้งเราว่าจะมีการเปิดคลาสสังคมนะคะ วิชาสังคมขึ้น มีใครที่ต้องการเรียนไหม คุณครูก็จะเอกสารมาตรวจสอบนะคะ ว่าใครที่ต้องการเรียนก็ขอให้เซ็นเอกสารแล้วก็ไปยื่นนะคะ ตอนนั้นเราคิดหนักเลยเพราะว่าเราเพิ่งเรียนภาษานอร์ชได้แค่ 2 เดือนค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ค่อยได้อะไรเลยได้แต่พื้นฐานแบบเรียนได้ 3-4 บทนะเนาะเรายังไม่ได้เข้าใจภาษานอร์ชเลย เราก็คิดว่าเราคงเรียนภาษานอร์ชไม่ได้ หมายถึงว่าไปฟังบรรยายเป็นภาษานอร์ชเราไม่ได้อยู่แล้วตอนนั้น แต่มันมี choice อีกอันนึงคือภาษาอังกฤษเขาเปิดแค่2คลาสค่ะตอนนั้น คือคลาสภาษาอังกฤษกับภาษานอร์ช เราก็คิดหนัก แล้วก็คุยกับเพื่อนๆในห้องว่าเราจะเรียนหรือเปล่า หลายคนก็บอกว่าเอ้ยฉันไม่เรียนหรอกเพราะว่าฉันยังไม่ได้ภาษาเลย แล้วก็ฉันไม่รีบหรอกเรามีเวลาเรียนอีกนาน ตราบใดที่เรายังไม่หมดสัญญาการเรียนภาษานะคะ ก็คือ3 ปีอะเนาะที่เราเซ็นครั้งแรกอะเราสามารถเรียนสังคมได้ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนั้นเราก็มาคิดเนาะในความคิดของเราเราคิดว่าตอนนี้เราก็ว่างๆเนาะงานก็ไม่มีทำแล้วก็มีแต่เรียนหนังสืออย่างเดียว ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ อนาคตเผื่อวาสนาได้ทำงาน <laughs> ตอนนั้นคือเรายังไม่ได้ทำงานในเราเล่าให้ฟังย้อนหลังตอนที่เรายังไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ว่างๆอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรียนภาษาจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์เราว่างเราจะว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆก็ ไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยโอเคเรียนก็เรียนเรียนดีกว่าเรียนก็คือมาเรียนอีกวันศุกร์อีกวันหนึ่งก็จะเป็นเรียน5วันก็คงไม่หนักเกินไป เราก็มาปรึกษาแฟนแล้วว่า จะเรียนดีไหม เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์เนาะเขาเป็นผู้ดูแลนะผู้ปกครองเรา เราก็เลยบอกว่าเผื่อฉันสอบไม่ผ่านล่ะทำไงดี ถ้าเราสอบไม่ผ่านเราจะต้องเสียตังค์สอบนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสอบครั้งแรกอะฟรีครั้งที่2ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามก็ต้องเสียตังค์สอบเหมือนคนไทยที่สอบเป็นภาษาไทยก่อนผ่านแล้วพอจะไปขอพาสปอร์ตนอร์ชก็ต้องกลับมาสอบเอาเป็นภาษานอร์ชอีกทีนะคะแล้วก็เสียตังค์เองนะจะเป็นประมาณนั้นแล้วถ้าเราสอบไม่ผ่านครั้งแรก ครั้งที่2หมายถึงเราต้องจ่ายตังค์เอง <laughs> เราก็เลยมาปรึกษาผู้ปกครองเราก่อนว่าโอเคไหมจะเรียนแล้วถ้าเกิดฉันไม่ผ่านแล้วทำไง นางก็เลยบอกว่าเรียนไปเลย ถ้าฉันเชื่อว่าเธอทำได้แต่ถ้าเธอไม่ผ่านก็เรามาเสียตังค์สอบเอาก็ได้ไม่เป็นไร เธอก็เรียนเรียนไปไม่ต้องซีเรียสอะไรแบบนี้ค่ะก็สรุปว่าเราก็ลงเรียนนะคะลงเรียน แล้วก็สอบไปแล้วค่ะเพื่อนๆสอบไปแล้ว ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนผลสอบของเรานะคะก็คือผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะเฮ้ แล้ว double นะคะคือสอบผ่านนี่คือดีใจแล้วระดับหนึ่งแต่ของเราสอบผ่านเป็นภาษา Norsk ด้วยเฮ้รอบสอง <laughs> Amazing มากค่ะเพื่อนๆในโรงเรียนที่เราเรียนอยู่อะค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วผู้หญิงไทยจะเป็นอย่างนี้ผู้หญิงไทยจะแบบว่าเรียนเป็นภาษาเรียนแบบคือเขาจะชอบสอบเป็นภาษาไทยเราก็เข้าใจเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างยากนะในเนื้อหาถ้าสอบเป็นภาษาไทยมันจะง่ายแล้วเราจะเข้าใจภาษาเนาะ แล้วเขาค่อยกลับมาสอบเอาเป็นภาษานอร์สที่หลังถ้าเขาต้องการที่จะขอสัญชาตินะคะแล้วเราเป็นโดดมาคนเดียวเลยแบบ เรียนแค่6เดือนเพื่อนๆเรียนภาษานอร์สแค่6เดือนแต่ว่าเราเรียกสอบวิชาสังคมเป็นภาษานอร์สคือ <laughs> มันเป็นความเสี่ยงตายของเราเองเราคิดแบบบ้าบอนะอันนี้เราไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนะคะคือแล้วแต่สถานการณ์เลยในความคิดของเราคือถ้าเราสอบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษรอบแรกแล้วเราผ่านแล้ว เราก็จะต้องมาสอบเอาภาษานอร์สอีกรอบนึงอยู่ดีอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราต้องการที่จะได้พาสปอร์ตนอร์สอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องมาเสียเงินอยู่แล้วเราเลยคิดว่าถ้าเราสอบภาษานอร์สไม่ผ่าน เราก็ต้องมาจ่ายตังค์สอบใหม่อยู่ดีไหมอย่างเงี้ย เราก็เลยลองลุ้นดู ก็ผลปรากฏว่าเราสอบผ่านเด้อ <laughs> หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเอกสารสำคัญที่เราจะไปใช้ยื่นขอวีซ่าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเขาจะเซ็นมาอะไรทุกอย่างเรียบร้อย สอบผ่าน นะคะภาษาที่ใช้ก็คือ Bokmål นะคะ Norsk Bokmål ก็คือเราผ่านเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ตัวนี้ทั้งขอ permanent visa แล้วก็ขอ พาสปอร์ตนอร์สได้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นที่น่าภาคภูมิใจคุณครูก็แบบงงงวยว่าตียาเธอทำได้ยังไงฉันไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้คุณครูฉันก็แค่แบบ มันเป็นเรื่องน่าลุ้นของฉันอะไรแบบนี้ค่ะก็คุณครูก็ภูมิใจเนาะแล้วก็ชื่นชมที่ทำได้พอดีช่วงที่เราเรียนอ่ะมันมีระยะห่างไงเพื่อนๆไม่ใช่แบบเรียน10สัปดาห์แล้วก็สอบเลยของเรามันติดโควิดเรียนได้ประมาณ6ครั้งเนี่ยค่ะเรียน 6-7 ครั้ง เราก็ต้องเว้นระยะห่างมาเกือบ2เดือนนะคะคือไม่ได้เรียนต่อเนื่องในระยะเวลา2เดือนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยที่ไม่ได้ไปเรียนสังคมเลยเราก็นะทำงานแค่ทำงานแล้วก็ มีเวลาอ่านหนังสือเราก็เลยคิดว่าอ่านแล้วแปลเป็นภาษาไทยมันก็เข้าใจอยู่นี่นะแล้วก็จำศัพท์ไปนะคะว่าศัพท์ตัวนี้มันคืออะไร เวลาเขาสร้างคำถามขึ้นมามันก็จะเราก็จะเข้าใจว่าเขาถามว่าอะไรนั่นแหละ เราก็อ่ะ ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรคิดอย่างนี้ แต่เผอิญมันผ่านนะ <laughs> ก็เลยโชคดีไปนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของการสอบสังคมนอร์ชนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นการสอบเหมือนห้องสอบปกติทั่วไป มีโน้ตบุ๊กให้คนละตัวนะคะ หลังจากตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าไปนั่งประจำที่นะคะ มีโน้ตบุ๊กให้แล้วก็มีเอกสารวางไว้ที่หน้าโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็เราก็ตรวจสอบว่าเครื่องของเรากับตัวเราถูกต้องไหม เพราะว่ามันจะเป็นการยืนยันตัวตนว่าเนี่ยคนนี้คือคนที่สอบจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าถูกต้องไหมชื่อเราถูกไหมไม่ใช่เราแบบไปทำแล้วไม่ใช่เครื่องของเราไปกลายเป็นคนอื่นสอบผ่านแทนอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคเนาะ พอถึงเวลาเขาก็จะบอกว่าโอเคเริ่มทำข้อสอบได้แล้วคุณครูก็จะให้รหัสลับมาค่ะ รหัสลับที่จะเข้าไปทำข้อสอบได้ ข้อสอบเป็นข้อสอบออนไลน์ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเข้าไปคลิกนะคะ ลักษณะข้อสอบเป็นแบบนี้ นี่เราแคปมาให้เพื่อนๆดูประมาณแบบนี้นะคะ เป็นคำถาม แล้วก็มี choice ให้เลือก 3 ข้อ A B C ค่ะคำถามมาแบบนี้เราจะตอบแบบไหน ถ้าเราอ่านหนังสือมาเราก็ทำได้เนาะทำไปเรื่อยๆค่ะ ของเราเจอข้อสอบอยู่ที่ 39 ข้อในเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ให้เวลาทำ1ชั่วโมง ก็ข้อละประมาณนาทีนิดๆ นาทีกว่าๆใน 39 ข้อนี้นะคะ คุณจะทำผิดได้ 8 ข้อนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ผิดเลยนะทำผิดได้ 8 ข้อ ถ้าเราผิดไม่เกิน 8 ข้อเราก็ผ่านนะคะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ พอสอบได้วันหนึ่ง วันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปดูผลสอบได้ใน Competency Norge แล้วนะคะ เพื่อนๆ ผลออนไลน์ก็จะออกแล้ว แต่เอกสารแบบนี้เขาก็จะส่งมาให้เราประมาณ อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์หลังจากที่เราสอบเสร็จค่ะ ค่ะ การเรียนสังคมนอร์ชก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เริ่มจะมองเห็นแล้วเนาะว่าภาพจินตนาการออกแล้วว่าการเรียนภาษาเรียนสังคมนอร์ชเป็นยังไงเนาะเราก็เล่าให้ฟังตามประสบการณ์ของเราอะนะคะ เพื่อนๆ เราคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ จะได้ มีแนว ได้มีไกด์สำหรับการเรียนอ่ะพูดง่ายๆ สำหรับคลิปนี้เราก็พูดเยอะอีกเช่นเคยค่ะ <laughs> เพื่อนๆเราพยายามแล้วที่จะพูดให้กระชับที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับการเรียนสังคมนอร์ชนะคะ สิ่งไหนที่เราตอบได้เราจะตอบ ถ้าไหนที่ไม่เกินความสามารถที่จะไปค้นหาคำตอบหรือไปถามคุณครูที่โรงเรียนให้นะคะ เราก็จะไปถามนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเรียนล่วงหน้าก่อนที่จะเริ่มคลาสสังคมนะคะ เราแปะ link ไว้ข้างล่างนี้นะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้มีทุกภาษานะคะ ภาษาไทยเราก็มีนะคะ เราเข้าไปอ่านเนื้อหาก่อนเลยก็ได้ค่ะ พอเราไปเรียนจริงๆ เราจะได้เข้าใจมากขึ้น ส่วนเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่สะใภ้นอร์เวย์ที่มีความสนใจในการใช้ชีวิตของผู้หญิงไทยที่นอร์เวย์ก็เข้าไปอ่านได้นะคะ ในเรื่องประวัติศาสตร์ของนอร์เวย์หรืออะไรแบบนี้เขาสู้กับใครเขาเป็นเมืองขึ้นไงบ้างอะไรน่าสนใจนะคะ เป็น สิ่งที่น่าสนใจสนุกดีเหมือนกัน เข้าไปชมได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปใน link ที่เราแปะไว้ตรงนี้ให้ได้เลยนะคะ จะได้เข้าใจประเทศนอร์เวย์มากขึ้นนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วเราจะพยายามอัปโหลดคลิปที่ดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่มา Subscribe <laughs> ติดตามเราแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ